สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับทีเด็ดเฮียซันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาให้ทีเด็ดฟุตบอล2คู่นะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 25 เดือนมิถุนายน 2564 นะครับ ก็ก่อนที่จะไปวิเคราะห์2คู่นี้กันนะครับก็ขอฝากไว้นิดนึงนะครับ ใครที่ยังหาที่ลงไม่ได้นะครับหรือสนใจนะครับอยากจะร่วมสนุกที่เดียวกันนะครับก็แอดไลน์ส่วนตัวไปได้ไม่ใช่ส่วนตัวครับก็แอดไลน์ไปได้เลยนะครับที่ i99ms นะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับเรื่องการเงินนะครับหายห่วงนะครับฝากถอนโอนเร็วแน่นอนนะครับ และสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ากลุ่ม VIP นะครับสนใจรับทีเด็ดเพิ่มเติมนะครับอีกวันละ2คู่นะครับ ในกลุ่มก็จะมีแจกให้อีกวันละ2คู่ก็สามารถแอดไลน์ส่วนตัวมานะครับที่ sun99ms นะครับ ก็มาเริ่มที่คู่แรกนะครับคู่แรกก็จะเป็น ชาร์ปบอกนะครับชาร์ปบอกนะครับเจอกับไวกิ้ง FK นะครับ คู่นี้นะครับไวกิ้ง FK นะครับอยู่อันดับ6นะครับชาร์ปบอกอยู่อันดับ8นะครับอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ไวกิ้งนะครับแข่ง8นะครับชนะ4นะครับแพ้ไป4ทำประตูไป5นะครับและเสียประตูไป17นะครับแต้มมีอยู่12แต้มนะครับ ส่วนชาร์ปบอกนะครับก็แข่งไป7นะครับชนะ2เสมอ3แพ้2นะครับทำประตูไป5เสียไป6แต้มมีอยู่9แต้มนะครับ ก็ แข่ง7นัดครับก็ต่างแค่นัดเดียวนะครับแต่ตามบอกนับดูแล้วนะครับเสียประตูน้อยนะครับ ส่วนทำประตูก็ทำประตูได้น้อยเช่นเดียวกันนะครับทำประตูได้แค่5นะครับแต่ก็เสียน้อยเหมือนกันนะครับ ก็มาดูฟอร์มที่เจอกันก่อนนะครับ สถิติที่เจอกันมานะ5นัดนะครับเปิดมา5นัดก็เป็นไวกิ้งนะครับที่ชนะไปถึง4นะครับเสมอ1ตามบอกยังไม่เคยชนะเลยนะครับใน5นัดหลังมานี่นะครับ ล่าสุดก็เป็นไวกิ้งบุกไปชนะ2-1นะครับและก็ชนะ 3-0 นะครับ แต่ต้องมาดูฟอร์มล่าสุดกันก่อนนะครับ ฟอร์มล่าสุดนะครับเป็นชามบอกนะครับ ตามบอกนะครับชนะ2เสมอ2แพ้2นะครับฟอร์มในบ้านก็ชนะ1เสมอไป4นะแพ้1นะครับที่แพ้ก็แพ้คริสเตียนซุนไป1-0ครับ และส่วนของไวกิ้งนะครับ ไวกิ้งนะครับ6นัดนะครับ ชนะ3แพ้3นะครับฟอร์มไปเยือนก็ชนะ1เสมอ1แพ้ไป4นะครับ ก็หนักไปทางแพ้นะครับไวกิ้งนะครับถ้าไปเยือนนะครับ ก็ในถ้ามาดูคิดดู4นัดนะครับก็ชนะไป1นะครับแพ้ไป3นะครับ แพ้ถึง3นะครับฟอร์มก็ดูเป๋ๆนะครับไวกิ้งครับแต่ต้องมาดูราคาก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับราคาเปิดมาที่ราคาเสมอนะครับ ราคาตอนแรกนะครับก็เปิดมาเสมอนะครับจ่ายที่ไวกิ้งนะครับ 1.03 นะครับและจ่ายอยู่ที่ จ่ายที่ชามบอกนะครับอยู่ที่ 0.87 นะครับ ก็ราคานะครับก็ขยับมาครับแต่ราคายังไม่เปลี่ยนนะครับแต่น้ำนะครับขยับขึ้นมานะเพิ่มไปให้ไวกิ้งอยู่ที่ 1.10 นะครับและลดของ ชาร์ปบอกนะครับอยู่ที่ 0.80 นะครับ ก็แนวโน้มนะครับจึงเอียงมาทางฝั่งชาร์ปบอกนะครับจึงมีโอกาสชนะมากกว่านะครับแต่ต้องมาดูราคา แฮนดิแคปหน้างานก่อนนะครับ แฮนดิแคปหน้างานนะครับจ่ายให้ชามบอกนะอยู่ที่ 0.82 นะครับราคาเสมอนะครับและให้ไวกิ้งอยู่ที่ 0.94 นะครับน้ำแดงนะครับ จ่ายล้นๆไปเลยนะครับ แต่ถ้าในราคาเสมอคู่ครึ่งนะครับก็จ่ายให้ชามบอกอยู่ที่ 0.90 นะครับน้ำแดงนะครับและจ่ายให้ไวกิ้งอยู่ที่ 0.78 นะครับ ใน 1x2 นะครับก็ให้ชามบอกต่ำกว่านิดหน่อยนะครับอยู่ที่ 2.44 นะครับและให้ไวกิ้งอยู่ที่ 2.75 นะครับ ก็ต่างกันไม่มากนะครับแต่ก็มาดู correct score กันก่อนนะครับ correct score นะครับเปิดมาให้ผลเสมอต่ำสุดนะครับอยู่ที่ 7.38 นะครับและให้ชามบอกชนะที่ 10 ต่อนะครับและให้ไวกิ้งอยู่ที่ 11 นะครับ เปิดมาราคาแบบนี้นะครับจึงมองว่า มีโอกาสนะครับทำประตูได้ทั้งคู่นะครับ งานนี้นะครับแต่ต่ำสุดคือราคาเสมอนะครับ แต่ถ้ามาเทียบกับราคาน้ำตรงนี้นะครับราคาเสมอนะครับให้ไวกิ้ง มีโอกาสชนะนะครับต่ำกว่ามากกว่านะครับให้น้ำอยู่ที่ 0.82 นะครับและเทียบกับ ผล เรทราคาเสมอมากต่ำสุดนะครับแต่ถ้าชนะให้ไวกิ้งชนะมีโอกาสชนะมากกว่านะครับแต่มากกว่าแค่1เองนะครับ งานนี้นะครับก็ เพื่อนๆนะครับก็ลองคิดวิเคราะห์กันนะครับข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับแต่สำหรับถ้าถามส่วนตัวนะครับผมชอบไปที่ ชับบอกมากกว่านะครับวันนี้นะครับคู่แรกนะครับขอเชียร์ไปที่ชับบอกนะครับเล่นในบ้านนะมีโอกาสชนะนะครับ เต็มที่เสมอก็ไม่เสียตังค์นะครับมาดูคู่ที่2นะครับ คู่ที่2ก็จะเป็นลีลล์สตรอมนะครับเจอกับโรเซนบอร์กนะครับ โรเซนบอร์กนะครับอยู่อันดับ4นะครับแข่ง9นะครับชนะ4เสมอ2แพ้ไป3นะครับแต้มมี ทำประตูได้นะครับ20นะครับเสียไป14แต้มมีอยู่14แต้มนะครับลีลล์สตรอมนะครับแข่ง6นะครับชนะ3แพ้3ทำประตูไป7เสียไป9นะครับแต้มมีอยู่9แต้มนะครับ ก็มาดูสถิติที่เจอกันนะครับ ก็ต่างอันดับนะต่างกันถึง5อันดับนะครับแต่อาจจะเป็นเพราะว่า ลีลล์สตรอมนับแข่งไปแค่6นัดนะครับ ก็มาดูฟอร์มล่าสุดนะครับ ฟอร์มล่าสุดที่เจอกันมานะล่าสุดนะครับลีลล์สตรอมไปเยือนนะครับในปี 2019 นะครับก็แพ้ไป3-1นะครับ แล้วก็เสมอกัน 1-1 เสมอกัน 0-0 นะครับแล้วก็แพ้ 3-0 นะครับแล้วก็แพ้ 1-0 ครับลีลล์สตรอมนะครับ ใน 5 นัดนี้นะครับก็จะเป็นโรเซนบอร์กนะครับชนะ 3 เสมอกันอยู่ที่ 2 นะครับ ลีลล์สตรอมก็ยังไม่ชนะเลยนะครับมาดูฟอร์มล่าสุดนะครับ ฟอร์มล่าสุดของลีลล์สตรอมนะครับชนะ4นะครับแพ้ไป2นะครับฟอร์มในบ้านก็ชนะ4เสมอ1แพ้1นะครับ ว่าดูดีนะครับล่าสุดเลยก็ชนะ อัลเกซุนนะครับ2-1นะครับแล้วก็ชนะฮามคาม 5-0 ครับ ก็ในบ้านก็เล่นดูดีนะครับและ เทียบกับ3นัดหลังสุดมานี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะมาติดๆครับ ในส่วนของลีลล์สตรอมนะครับ ทีนี้มาดูทางฝั่งของโรเซนบอกนะครับ โรเซนบอกนะครับ6นัดมานะครับชนะ3นะครับแพ้ ชนะ3แพ้3นะครับฟอร์มไปเยือนก็ชนะ1เสมอ3แพ้ไป2นะครับ ล่าสุดเลยก็ไปแพ้ชามบอกมาตาทับบอกนะครับอยู่ที่1-0นะครับ แต่ก็มาดูใน rate ราคานะครับวันนี้นะครับ เปิดให้โรเซนบอกนะครับต่ออยู่ที่ราคาเสมอควบครึ่งนะครับแต่ราคาก่อนหน้านี้เป็น ให้โรเซนบอกนะครับต่อครึ่งลูกนะครับจ่ายน้ำทางฝั่งโรเซนบอกอยู่ที่ 0.91 นะครับและให้ ลีลล์สตรอมอยู่ที่ 0.99 นะครับแต่ราคานะเปลี่ยนลงมาเป็นราคาเสมอควบครึ่งนะครับ ให้ ลีลล์สตรอมให้โรเซนบอกนะครับอยู่ที่ 0.88 นะครับและให้ทางฝั่งลีลล์สตรอมนะครับน้ำล้นเลยครับอยู่ที่ 1.02 นะครับทางเบ็ด365เขา เปิดราคาน้ำมาแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ โอกาสชนะนะครับจึงเอียงมาทางหาไปทางฝั่งโรเซนบอกมากกว่านะครับที่จะ เปลี่ยนชนะลีลล์สตรอมไปได้นะครับแต่ก็ต้องมาดูราคาหน้างานก่อนนะครับ ราคาแฮนดิแคปนะครับหน้างานนะครับหน้าเว็บนะครับทางเจ้ามือนะครับเปิดมาราคาเสมอควบครึ่งนะครับก็ให้ทางลีลล์สตรอมนะครับอยู่ที่ 1.0 นะครับและให้ทางโรเซนบอกอยู่ที่ 0.88 นะครับ 1x2 นะครับก็ยังจ่ายทางฝั่งโรเซนบอกนะครับต่ำอยู่นะครับที่ 2.19 นะครับและให้ทางลีลล์สตรอมนะครับอยู่ที่ 3.18 นะครับ ก็งานนี้นะต้องมาดูกันที่ correct score นะครับจ่ายต่ำสุดคือเสมอนะครับที่ 1.52 นะครับและให้โรเซนบอกชนะ1ลูกอยู่ที่ 9.9 นะครับ ให้ลีลล์สตรอมชนะอยู่ที่ 12 ต่อเลยนะครับคงเยอะไปนะครับ ผมมองว่าโรเซนบอกนะครับอาจจะมีโอกาสชนะนะเพราะว่าต่างกับราคา เสมอไม่มากนะครับราคาเสมอนะครับ rate ราคาเสมอให้อยู่ที่ 7.52 นะครับและให้โรเซนบอกอยู่ที่ 9.9 เท่านั้นนะครับ ผมมองว่าวันนี้โรเซนบอกอาจจะเฉือนชนะไปได้นะครับแต่ก็ถ้ามาเทียบกับราคาน้ำตรงนี้นะครับ ถ้าให้ลีลล์สตรอมลองนะครับที่ 0.77 นะครับ ลองศูนย์ให้ ลองที่ครึ่งลูกนะครับ จ่ายน้ำทางฝั่งลีลล์สตรอมที่ 0.77 นะครับและให้ทางฝั่งโรเซนบอกน้ำเต็มนะครับน้ำแดงนะครับอยู่ที่ 0.89 เลยนะครับ และ rate ราคาตรงนี้นะครับเปิดมาเสมอต่ำสุดนะครับแต่โรเซนบอกก็มีโอกาสชนะนะครับแต่ถ้าให้เลือกความคิดส่วนตัวนะครับผมว่าลีลล์สตรอมนะครับวันนี้นะไม่แพ้นะบวกกับฟอร์มที่เล่นในบ้านนะครับ6นัดมานี่นะครับ บวกกับฟอร์มเล่นในบ้าน6นัดมานะครับชนะ4นับเสมอ1แพ้ไป1นัดเองนะครับที่แพ้ก็แพ้ไวกิ้ง FK นะครับ3-1นะครับ ก็ คู่นี้นะครับคู่ที่2นะครับผมจึงชอบไปที่ลีลล์สตรอมนะครับขอลองมาที่ราคาครึ่งลูกนะครับน้ำอาจจะน้อยหน่อยนะครับแต่ก็กันพลาดไว้ก่อนนะครับ แค่เสมอก็รับตังค์แล้วนะครับ ก็สำหรับ2คู่วันนี้นะครับสรุปนะครับคู่แรกนะครับก็เป็นทัศนะส่วนตัวนะครับเป็นความคิดส่วนตัวนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับคิดเห็นต่างกันยังไงนะครับก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็สำหรับส่วนตัวนะครับคู่แรกนะครับขอให้ไปที่ กราฟบอกนะครับ ที่ราคาเสมอนะครับและคู่ที่2ขอลองไปที่ลีลล์สตรอมนะครับที่ ราคาครึ่งลูกนะครับก็สำหรับ2คู่วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจะจากลากันไปนะครับก็ขอฝากไว้นิดหนึ่งนะครับใครที่ยังหาที่ลงไม่ได้นะครับ สนใจนะครับอยากจะใส่2คู่นี้ครับแต่ยังไม่มีที่ลงนะครับก็แอดไลน์ส่วนตัวมานะครับที่ไม่ใช่ไลน์ส่วนตัวนะครับ แอดไลน์มานะครับที่ i99ms นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับและใครนะครับที่อยากจะรับทีเด็ดเพิ่มเติมนะครับไปใส่สเต็ปหรือใส่อะไรก็ได้นะเพิ่มอีก2คู่นะครับ ก็แอดไลน์ส่วนตัวมานะครับที่ sun99ms นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ